The train!
สวัสดีท่านผู้ชมไอ้ท่านผู้ชม
ท่านผู้ดมนะครับ
หรือเอา2500ที่เราขังอยู่ไหน แล้วก็กิจกรรมวันนี้นะครับผมเราจะวางพลัวไว้ใต้บ้านหลังนี้ครับผมแล้วก็จะขังคนที่อยู่ในบ้านนะ
รอไอราพินเข้ามาในบ้านนะครับผมแล้วมันก็จับไปติดด้านในนะ แล้วเราก็เดี๋ยวแบบอุดรูแบบมันออกไม่ได้โอเค
จะไปขุดล่อ
รอมาดูมา
เอาอุ้ยไปโดนมันแล้วค่ะ
ตี
มัน
กระโดด
เดี๋ยวมันอยู่ในโฟลว์ก็มันตีไม่ได้อะ
เพราะว่าผมนี่เป็นคนวางโพนะครับเขาก็ออกไม่ได้เลยนะครับ
ใครมา
สงสารเขาไหมครับ
ไม่สงสัย
น่านะครับนี่คือคำตอบของทุกคนนะครับหรือว่าคนที่โดน หรือว่าคนที่โดนแกล้งกำลังมาดูนี่เราก็ขอโทษด้วย
เหี้ย เราทำเพื่อให้คนดูเท่านั้นนะฮะอย่ามาคอม
เดี๋ยวคนที่โดนแกล้ง แล้วฟีพร้อมสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ใครครับสวัสดีครับนี่ใครครับ
เมนต์นี่อะไร มันพ่อหรือเปล่า
สวัสดีกันด้วยนะครับพบกับรายการคุณบน channel นะ KPTV นะครับลืมอีกแล้วนะครับอันนี้ก็พยายามขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับตอนที่การต่อตัวขึ้นมานะครับโอเคครับตอนนู้นมันไปนู้นแล้วครับ เข้าไม่ได้ครับเข้าผมไม่ได้ครับอย่าลืมครับออกจากพื้นที่ของ KPTS ที่เป็นเจ้าของอยู่นะครับ <laughs> แล้วทำไมผมพูดติด ทำไมผมพูดเร็วอย่างนี้นะครับ โอเคครับอันนี้ก็ผมได้ทำการขังคนเอาไว้นะครับผมก็วางโพใต้บ้านเขาเขาก็ไม่เห็นโพผมนะครับ <laughs> แล้วก็ให้ดอกไม้ผมมานะครับให้มาทำเพื่ออะไรครับ ผมให้คืนครับให้ครับโอ้มันตกปลาข้ามฟากเลยนะครับโอ้โห
มีการ อะไรอะ
มันตกปลาข้ามฟากจริงนะครับ
โอ้ เดี๋ยวดักปลามันดักปลามันดักปลามัน ดักปลา
โดดักปลาแล้ว พอมันได้ล่ะครับ เด็ดครับ
เฮ้ยเอาโง่
เอ้าควายที่พายเลยปลากับได้แล้วไอ้ควาย
อะไรอะ
ควายควายควาย
มีอย่างนี้ด้วยบ่
อย่าอุดกำอย่าอุดด้านบนเดี๋ยวรอพืชแล้วก็ใช้เบ็ดตกปลาลากคนที่เข้ามาในบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ก็อย่า
เฮ้ยเดือนไอ้ปอนเดือนไอ้ปอน
ถ้ามันอยู่อย่างนี้เลยยังไงมันก็ออกไม่ได้ จะโทรไม่ตรงนี้เราอะ
ตามบายตามบาย นะฮะ ก็ผมลงสกินมันจะไม่เห็น
นะครับ เจ็บไปตรงนี้แหละมา
เพื่อ
นั่นแหละครับ ไอ้ควายผมยึดตรงนี้นะครับ
เอ็งวางโพเท่าไหร่อ่ะ
ขอฮะ
วางโพเท่าไหร่
20
โอ้โห
ไปไกลเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว2500นั่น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 
สวัสดีครับ
นั่นนั่นนั่น
อยากโดนขังอยู่ไหมครับ
ถึงไม่อยากเราก็จะจัดให้แต่ต้องรอมันเผลอนะคะต้องรอมันเผลอเท่านั้นนะครับ
รีฟอร์มนี่ใครครับเนี่ยโอ้ย ต้นอนิเมะไม่อยู่นะฮะ ชวนเขาถ่ายคลิปซะหน่อย
ใช่ฮะ
ปล่อยผม แล้วเดี๋ยวให้ทองแล้วเดี๋ยวให้ทอง
แล้วเดี๋ยวให้ทอง
มันปล่อย ไม่ ได้ไม่รู้ โทรใคร
เมื่อกี้การพูดอย่างนี้ <laughs> การพูดอย่างนี้ด้วยนะครับ
กันจะต่ออย่างนี้สิครับนั่นแหละครับโอเคนะครับจังหวะนี้ครับ เราก็ เดี๋ยวถ่ายคลิปเสร็จเดี๋ยวเราก็ขอโทษด้วยนะครับที่เป็นการแสดงนะครับแต่ผมขุดออกให้ครับอย่าเสียใจไปนะครับและ GM ก็อย่าแบนผมด้วยนะครับนี่เป็นการแสดง
ไม่เว้ยถ้าแบนเนี่ยเขาเนี่ยผิดเพราะเขาไม่มีโปร
เนาะ
GM เคยบอกแล้วถูกเกรียน
แต่เราก็ผิดเหมือนกันนะเพราะว่าเราแกล้งเขา
ถูกเกรียนไม่ต้องมาบอก GM นะครับผมไม่ต้องบอกนะครับคนผิดก็คือคนที่ไม่มีโปรครับ ฮะ
อันนี้เป็นการแสดงนะครับเดี๋ยวเวลาแสดงเดี๋ยวเวลาถ่ายคลิปเสร็จก็เป็นการขอโทษ
ครับผมจะตัดไปตอนที่ท้องฟ้านี่มืดนะครับผมโอเคครับตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับดูการ กระทำของคุณปอนตรงนู้นนะฮะ โอเคครับ <laughs> เอาเบ็ดตรงมาลากแมงมุมแล้วให้มากัดชาวบ้านนะครับผม ก็เขาเนี่ย ทำอย่างนี้ทุกวันทุกวันทุกวี่ทุกวันนะฮะ เป็นเรื่องธรรมดาของคุณปอนชาแนลฮะ
เจ็บนะครับ คุณอย่าตีผมครับมาอยู่ข้างในบ้านนี้แหละครับลงมาเลยครับนั่นแหละครับ ดีมากครับ
เอ้ยแมงมุมมัน
ไม่ลืมไปว่าแมงมุมมันออกได้
ใช่แมงมุมมันปีนออกได้
เราต้องบินขึ้นสูงๆนะครับอย่าให้เขาเห็นผมนะครับแล้วผมก็ออกมาจากเขตที่มันเห็นนะครับแล้วก็หาซอมบี้ครับ หรือว่าหาสเกลก็ได้แต่สเกลมันยิงไกลนะครับผมก็มีโอกาสโดนได้นะครับ
ไปสำรวจบ้านหลังนู้นดีไหม น่าจะดีนะ
เจอ Enderman ครับโอ้โห Enderman โตเดินตกน้ำ
เชี่ยแหลก
หมูทำไมลายเป็นอย่างนี้เอามาหมูมา
อ่ะ อุ๊ยมีโพล
ล่างหมูเข้ามาด้วยล่างหมูเข้ามาด้วยแอบอุดอุดฮิฮิ หมูบินได้นะครับหมูบิน ผมจะให้คำว่าหมูบินเป็นจริงนะครับ
บินหมูบิน
หมูบินหมูบู
บินบู เดี๋ยว
นี่นะครับ แล้วก็พาข้ามมาเลย เกือบโดนไปแล้วนะครับเฮ้ยระวังจมน้ำตายครับหมูครับ ไอหมู ไอหมูระวังจมน้ำตายหมูหมูหมูมานี่หมูเออขึ้น
คุณปอนก็ บ้าอย่างนั้นแหละฮะนะครับผมไม่มีอะไรนะเขาก็บ้าอย่างนั้นแหละ
มานี่มานี่ มานี่มานี่ เออ แต่อย่าให้หมูตายตอนที่ตอนนี้นี่โอ้โหมาจังไกลโอ้โห โอ้โหเกือบไปแล้วครับหมูครับ ใครชื่อหมูก็ขอประทานโทษด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมานี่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 
ขอประทานแล้วก็โทษนะฮะ
โอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวผมไม่ได้ใช้ texture pack ของเซิร์ฟเวอร์นะฮะ ผมจะใช้ texture pack ของอุ้ยเชี่ยชิบหายเลย
ตายฮะ หมูตาย แปม TP มา TP มาอย่าขุดอย่าขุด
เฮ้ย เวรแหละ บาปกรรมตามทัน